อ้นอ้น
ครับ
ลูกทำอะไรอ่ะ
อ๋อเก็บของอ่ะแม่ เออแม่ผมจะไม่อยู่บ้านหลายวันอ่ะแม่ดูแลตัวเองดีๆนะ พี่แววผมฝากแม่ด้วยนะถ้าอะไรคลี่คลายแล้วอ่ะผมจะรีบกลับมา
เยี่ยม
ฮะ
โอ๊ยแย่แล้ว
มีอะไรแวว
ไอ้อ้นน่ะมันรับจ้างขนยาเสพติดและตอนนี้นะตำรวจเนี่ยกำลังตามหาตัวไอ้อ้นให้ควักเลยไอ้อ้นน่ะมันอาจจะเอายาเสพติดมาซุกไว้ที่บ้านเนี่ย
อ่ะ
นั่งจ้ะนั่งเลย นี่ ยายเมื่อกี้เราแวะกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวยายกินยาเลยนะจ๊ะ อันนี้ยากินก่อนอาหารยายต้องกินก่อนอาหารนะสามมื้อ ส่วนอันเนี้ยก็ยากินหลังอาหารก็ต้องกินสามมื้อเหมือนกัน
อืม
ห้ามลืมนะยาย เดี๋ยวฉันวางไว้ให้ตรงนี้ ถ้ายายลืมเนี่ยเดี๋ยวไม่หายไม่รู้ด้วยนะ
ไม่ลืมหรอก
อืมยายไม่ต้องเป็นห่วงนะถึงมือหมอแล้วเดี๋ยวยายก็ดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะฝากไอ้เจ้าปานมันดูร้านไว้ป่านนี้ไม่รู้เป็นไงบ้าง
อืมขอบใจนะอุตส่าห์พาคนแก่ไปหาหมอ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกจ้ะยาย
อืม
คนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ยายพักผ่อนนะจะได้หายไวๆ
อืม อืม
เออ อืม
อ้าว
อืม
กลับมาแล้วเหรอ
อะไรอ่ะแล้วทำไม
อุ้ย นี่ทำไมหืมเหม็นเหล้าหึงขนาดนี้เนี่ยนี่ไปกินเหล้ามาใช่ไหมไหนบอกพี่ไงว่าจะเลิกเหล้าแล้วอะ
โอ้พี่แววไม่บ่นเป็นคนแก่อย่างงี้เนี่ยฮะแล้วบ้านช่องตัวเองไม่มีอยู่เหรอถึงชอบมาวุ่นวายบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
ฉันก็ไม่ได้อยากมายุ่งนักหรอกยายอ่ะเขาให้ฉันพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าไข้ขึ้นสูงหลายวัน หวังจะพึ่งลูกชายเหรอ ไม่เห็นหัวหรอก
อ้นเขาไปทำงานน่ะเขาต้องไปนอนค้างที่นู่นที่นี่เขาไม่ได้ไปเกเรที่ไหนหรอกแวว
ยายก็เข้าข้างลูกชายตลอดเลยอ่ะเอาเถอะฉันมันคนนอกไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่หรอกไปก่อนนะยายอย่าลืมกินยาล่ะ พักผ่อนเยอะๆด้วยยาย
เฮ้ย <coughs> อ้าวนี่แม่ป่วยเหรอแม่เป็นไรอ่ะ
ก็เป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยลูก
อืม
สงสัยวันก่อนไปโดนฝนมา ไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอก กินยาแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น
อืมในเมื่อพี่แววพาแม่ไปหาหมอแล้วฉันก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเอางี้แม่ฉันขอไปนอนก่อนนะฉันง่วงมากเลยอะไปแล้วแม่ เออ ใครโทรมาวะ เฮ้ยเฮียโทรมา ฮัลโหลครับเฮีย อ๋อ ขอบคุณมากครับเฮีย ผมจะไม่ทำให้เฮียผิดหวังนะครับ และผมอ่ะจะไม่ให้ใครตามกลิ่นเจอด้วยครับ ว่าแต่ค่าตอบแทนยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับเฮีย ขอบคุณมากครับ ครับเฮีย ครับ ฮะ เฮ้ยงานง่ายๆแบบนี้ค่าตอบแทนสูงขนาดนี้ใครไม่ทำก็โง่แล้วจะไปนั่งทำงานหลังขดหลังแข็งทำไมวะ <laughs> เอ้ยนอนต่อดีกว่า
จ้ะยาย
อืม อุ้ยน่ากินจังเลย ขอบใจนะแววทำกับข้าวมาให้ฉันกินทุกวันเลย
<laughs> ก็ฉันเห็นว่ายายอ่ะชอบกินแกงส้มดอกแค
อืม
ฉันก็เลยแบ่งมาให้
อืม
แม่แม่พี่แวว
อ้นเป็นอะไรเร่งรีบขนาดนั้นล่ะ
เออแม่พี่แววถ้ามีคนมาถามหาฉันอ่ะบอกว่าฉันไม่อยู่นะ
แล้วใครจะมาถามหาแก
เออนะไปแล้ว
อ้น เอ้า อ้น ยายเดี๋ยวฉันช่วย ไม่ต้องรีบจ้ะ
โอ้ย โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย แม่งเอ้ยตำรวจมันตามดมกลิ่นมาถึงนี่ได้ไงวะ ถ้าเอาไปด้วยโดนรวบแน่เลยวะไม่รอดแน่เลยเรา หาที่ซ่อนกันดีกว่าที่ซ่อนที่ซ่อน ตกตู้ดีวะเฮ้ย เฮ้ย ซ่อนไปที่นี่ค้นเจอแน่เลยวะ คิดสิวะซ่อนที่ไหนวะคิดดิคิดคิด อ๋อรู้แล้ว เฮ้ยซ่อนตรงไหนดีวะ เฮ้ยเออล้าง เฮ้ย
อ้นอ้น
ครับ
ลูกทำอะไรอ่ะ
อ๋อเก็บของอ่ะแม่ เออแม่ผมจะไม่อยู่บ้านหลายวันอ่ะแม่ดูแลตัวเองดีๆนะ พี่แววผมฝากแม่ด้วยนะถ้าอะไรคลี่คลายแล้วอ่ะผมจะรีบกลับมา
แล้วจะไปไหนอะอ้น
เออช่างเถอะผมไปก่อนไปแล้ว
เอ้า อะไรของมันวะเนี่ยทำตัวลึกลับ ยายพองยายพองโอ๊ยแย่แล้ว
มีอะไรแววเสียงดังมาแปดบ้านเลย
ก็ โอ๊ย ก็ที่ตลาดอะสิเขาลือกันให้แซ่นเลยว่าตำรวจกำลังจะมาที่นี่
ตำรวจจะมาทำไมกัน
โอ๊ยก็เขาบอกว่าไอ้อ้นน่ะมันรับจ้างขนยาเสพติดและตอนนี้นะตำรวจเนี่ยกำลังตามหาตัวไอ้อ้นให้ควักเลยแล้วเขายังบอกอีกว่าไอ้อ้นน่ะมันอาจจะเอายาเสพติดมาซุกไว้ที่บ้านเนี่ย
ยาเสพติดไม่จริงไอ้อ้นมันเป็นคนดี
โอ๊ย ยายทำอะไรอ่ะ หาอะไรยาย
อ้อน น้อง
ยาย ยายเอาวางไว้ที่เดิมเลยยายมันไม่เกี่ยวกับเรานะเดี๋ยวเราจะซวยไปด้วยนะยาย
ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้อ้อนมันลูกฉันฉันจะไม่ยอมให้มันติดคุกเด็ดขาดมันอายุยังน้อย ฉันน่ะอายุปูนนี้แล้วอยู่ไปก็โลกโลก ไปบอกตำรวจมาจับฉันเลยแวว
ยายยายอย่าทำแบบนี้สิไอ้อ้นมันทำผิดอ่ะมันก็ต้องรับผิดเองแล้วยายจะมารับผิดแทนลูกได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะยาเสพติดอยู่ในบ้านฉันและฉันก็ถือมันอยู่ในมือนี่ไง
โอ้ ยาย
อ้นเอ้ยหนีไปให้พ้นนะลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่ แม่จะยอมรับผิดทุกอย่างแทนลูกเองแม่จะยอมติดคุกแทนลูกเอง
ยายเอาเก็บไว้ที่เดิมเร็วๆสิยาย ยายตำรวจมาแล้วยาย ยายเอาไปเก็บไว้ที่เดิม โอ๊ย ยายอย่าทำแบบนี้
โอ้ย เฮ้ย ของหายไปไหนวะ แม่เอาไปปะเนี่ย แม่ แม่ อ้าว ห้องนี้ก็ไม่อยู่ แม่ไปไหนเนี่ยหาทั่วบ้านแล้ว สงสัยอยู่บ้านพี่แววแน่เลย
ใครมา
พี่แววพี่แววเห็นแม่ไหม
ไอ้อ้นแกกลับมาแล้วเหรอฮะไอ้ลูกเวรไอ้ลูกอกตัญญูแกเอายาเสพติดไปซ่อนไว้ในบ้านได้ยังไงฮะแกรู้ไหมว่าแม่แกเนี่ยต้องรับโทษฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครอง แล้วส่วนแกเนี่ยเป็นไงลอยนวลใช้ชีวิตสุขสบาย
พี่แม่ติดคุกเหรอ
ติดคุกอะไม่เท่าไหร่หรอกคิดถึงก็ไปหาได้ แกทำให้ยายผ่องเนี่ยต้องตรอมใจตายในคุกเพราะคนใจบาปอย่างแกนี่แหละ เป็นไงแม่ผู้ให้กำเนิดเนี่ยต้องมาตายในคุกรับรองเลยว่าถ้าแกตายไปเนี่ยแกเนี่ยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่
แม่ตายแล้วไม่จริงใช่ไหมพี่พี่แววไม่จริงใช่ไหมพี่
นี่ ยายผ่องอะตายไปได้สองอาทิตย์แล้วตั้งแต่ยายผ่องเข้าคุกนะแกก็ไม่ยอมกินไม่ยอมนอนเอาแต่บ่นถึงแกแล้วแกรู้ไหมว่าจนวินาทีสุดท้ายเนี่ยยายผ่องเนี่ยก็ยังเป็นห่วงแกอยู่เลย
ไม่ แม่ แม่แม่ไม่จริงใช่ไหมพี่แม่ไม่ได้ตายใช่ไหมพี่พี่แวว
มาเสียใจอะไรตอนนี้วะฮะไอตอนอยู่ไม่คิดตอนนี้ยายผ่องเขาไม่อยู่รับรู้ด้วยแล้ว
แม่ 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 อ้อนผิดเอง อ้อนมันเลวอ้อนมันอกตัญญู อ้อนไม่ทันได้คิด ว่าจะโอนเอาของกลางไว้ในบ้าน เจ้าบ้านต้องรับผิด จนทำให้แม่ติดคุก แม่ต้องตรอมใจตายในคุก อ้อนมันอกตัญญู อ้อนจะชดใช้ยังไงที่เจอกับแม่แบบนี้ แม่ แม่ แม่